ต้นหมากพริกแน่ อันนี้ต้นเมลอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นเมลอนเป็นดอกเหลืองๆนี่ เพื่อนๆก็เห็น Chanisara ลงคลิปอยู่ดอก คันบ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งใหม่ก็ได้ค่ะพี่น้อง มันเป็นหมากค่ะบ่นี่คือท้วงดูแท้เด้ ท้วงดูอยู่ค่ะพี่น้อง มันก็เป็นดอกเป็นเถาไปนี่เนาะ ปลูกหยังก็มันคืองามยากแท้บุ บ่จัก เป็นคนมือฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นคนธาตุไฟ ปลูกหยังมันก็รอดแน่บ่รอดแน่ <laughs> รอดแน่บ่รอดแน่ แต่ว่าฉันมักปลูกต้นไม้ มักปลูกดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับเนาะ นี่ต้นดอกแคคตัส คันมันเป็นดอกงามๆ สีส้มแดงๆ เนาะ แต่ว่าฉันก็สิเมือเมืองไทยก่อน ฉันก็คงบ่ได้มาหดมันอีกแล้วล่ะ แล้วฉันก็จะบ่มาอีกแล้วล่ะ ถ้ามันบ่มีอิหยังแบบว่า เดี๋ยวจั่งค่อยว่ากัน แต่ว่าฉันว่าจะบ่มาแล้วล่ะ อุ๊ย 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 เขาเริ่มเป็นหมากแล้วค่ะ เริ่มเป็นลูกแล้วเนี่ย ท้วงเขาสิบ่ห่วงบ่พี่น้อง เริ่มเป็นหมากแล้วเด้อ อันนี้หมากเมลอนเนาะค่ะ บ่แม่นหมากแตงเด้อ หมากเมลอน หมากเมลอน อันนี้ก็ที่แรกมันอยู่นี่เนาะ ไอ้ต้นดอกบานค่ำบานเย็นเนาะ มันอยู่นี่ บัดนี้ มันเคียงทางย่าง ก็มันอยู่ใกล้สายยาง อันต้นแบบนั้นคันหะดูๆ มันก็หักเนาะ หะหมายถึงว่าเดินเบียดเดินเฉียดเนาะ หะว่าซั่น อันนี้ก็ต้นหมากพริกหยวกนะคะ ได้กินหมากแล้วหมากหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ทางนั้นเป็นฮังเต่าดอกพี่น้อง เต่านอนอยู่ ฮัลโหล เต่านอนอยู่เนาะ เขานอนเรียบร้อยแล้วล่ะ มันต้นอีหยังแน่ล่ะนี่ จัก ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดน นอนอยู่กับมาปลูกกันเนาะติ นอนอยู่กับมาปลูกกันใส่ โอ้ย ขุดดินอยู่พี่น้อง มาขุดดินอยู่พุ้นนะ พุ้นนะ เขาหามผักเข้าไปกินข้างใน ขี้คร้านคลานออกมานะคะ ขาด คร้านคักคร้านแน่เนาะ คร้านคือเจ้าของเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวอันนี้ลบออกจากทาง อันนี้ดอกชบานะคะ ที่เคยเป็นคลิป ที่เคยเป็นคลิป ที่เคยเป็นดอกที่ Chanisara ถ่ายคลิปลงเนาะ สีแสดสวยๆ เนาะ แต่ว่าอันนี้สงสัยหึมน้ำเกินไปเนาะค่ะ ย้ายมานี่แล้วจั่งใดจั่งดอกร่วงเนาะ ที่แรกมันจะอยู่ระเบียงทางครัวทางพุ้นเนาะ ฉันก็เลยย้ายมานี่ว่าให้มันมาอยู่ใกล้ๆ ก๊อกน้ำหม่องเดียวกัน คนหดเขาก็สิได้หดเทื่อเดียว คันเอาไปไว้พุ้นก็บ่มีผู้ใดหดให้เนาะ คันสิไปก็ห่วงต้นไม้ใบหญ้าตัวบัดนี้เนาะ อันนี้ต้นหมากพริกนะคะ ต้นหมากพริก อันนี้ก็ต้นหมากพริก ต้นหยังนะ ต้นหน้างัวนะคะ เบียดกันอยู่นี่ต้นหน้างัว หน้างัวนะคะ บ่แม่นหน้ากระบือ อันนี้แม่นดอกกุหลาบหิน เป็นดอก ถ้ามันเป็นพร้อมกันมันสิแดงงามเนาะค่ะ ฉันก็ย้ายตัดออกนี่มาปลูกแบ่งออก รอดนี่งำกันนะคะพี่น้องพุ้น งำกันเนาะ ต้นดอกไม้นี่อยู่ข้างล่าง อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรนะคะ ย้ายออกมา อันนี้เป็นศรนารายณ์ อันนี้เป็น ฉันคิดตั้งโดน อันนี้เป็นต้นดอกวาสนาเนาะ อันนี้ก็ย้ายออกมาจากนั่นมาปลูกนี่ ศรนารายณ์เนาะ แทงฮอดมือคนเอาโลด อันนี้มันต้นมะแว้งนะคะ ต้นมะแว้ง นี่มันดอกบานค่ำบานเย็น ภาษาปากีส ภาษาอังกฤษ บานทิพย์นะคะ พี่น้อง ฉันก็เอาเก็บเอาในมันเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาเมล็ดมันจะเอาไปปลูกอยู่เมืองไทยเนาะ เออ สีเขาแปลกดีไหม ต้นหนึ่งมีสองสีแบบนี้ไหมพี่น้อง สวยงามเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการซับสไครบ์ กดไลค์กดใจ เพื่อนอุตส่าห์มาอยู่ด้วยก็จะปิดบ้าน มันก็จะเอาช่องหลักไปบ้านเพื่อนบ้างไง เอาแต่ช่องรองไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ชนิสราเปิดบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้ 24 ชั่วโมง 21 นาทีนะคะ เปิดบ้านตั้งแต่เมื่อวานก็จะปิดบ้านวันนี้ เปิดบ้านตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 แล้วจะปิดบ้านวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการซับสไครบ์ กดไลค์ กดใจ ขอบคุณที่มาเขียนจดหมายน้อย ทั้งข้อความและสติกเกอร์ ส่งให้กับชนิสรา ขอบคุณน้ำใจที่แบ่งปัน ขอบคุณผู้อุปการะคุณทุกท่าน ขอบคุณหลายๆ เด้อ Thank you so much ที่เข้ามาเติมกำลังใจให้ชนิสราทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาส่งกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณน้ำใจจากเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกเจ้าสุขีสบายดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อค่ะพี่น้อง คิดทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะ ก็ขอบอกฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่อีกเด้อค่ะ เอา ได้ฤกษ์แล้วบ่ติ รักๆ ค่ะ รักๆ ค่ะ ได้ฤกษ์แล้วค่ะ จะปิดบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะพบกันอีกนะคะ